มีแต่คนงามๆหล่อๆกันเลย
โอ้เอาก่อนอื่นสวัสดีตานะครับผม
เนาะ เออเออเออเอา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 
เอาพูดต่อเลยครับตา
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา ทุกเอฟ
สวัสดีครับ
ซีทุกคนนะ เอฟ ซี ทุกคนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
ครับครับครับสวัสดีทุกคน
ะ
ไลฟ์สดเต้
ไลฟ์สดนะตาวันนี้น่ะ
อืมอืมอืม
ได้ยินมาว่าวันนี้จะปล่อย
หกตัวหก
ไม่
หก
ตัว
ไม่ไม่เอฟ
ตัว
ซี เอฟ ซี พี่โลกเขาขอมาก็เลยทำทำเข้าจริงๆ
อืม
แต่ไม่รู้มัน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 ทำครั้งแรกเนาะไม่รู้มันจะเข้าเปล่าเราไปซื้อเอาใบหนึ่ง ตัวละใบละใบเอาซื้อไปดูเล่นว่า
หกตัวเลยเหรอตา
หกตัว
โอ้
เอาหกตัวเลย
คำนวณเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วได้มาแล้วสองช้อย้สองช้อยเดี๋ยวจะให้เขาเขียนไอ้เบจิกตัวใหญ่ๆเลย
โอ ย
มัน
ครับ
ไปหาซื้อนะ
เคยเข้าเหรอตาเคยเข้าไหม
ก็บอกคนแรกไงก็บอกว่า
คนแรก
เอออย่าไปจะไปซื้อเยอะซื้อใบเดียวใบเดียวก่อนเทปตีนะ
โอ้โหครับ
ยอมลงทุนสักร้อยนึงเอาเอ้ยลงทุนแปดสิบบาทลองซื้อคนละใบละใบ
อืม
เออเอาไว้เอาไว้ติดไว้เนี่ยตาบอกไปนี่แหละ
ครับ
เผื่อมันออกไง
อืม
นะ
โอ้หกตัวนี่
ไม่ไม่ออกรางวัลที่หนึ่งออกรางวัลที่สี่ที่ห้ายังดีนะ
ครับ
ครับ
น่ะ
มั่นใจไหมล่ะตา
ตาว่ามั่นใจมามันกี่รอบกี่รอบก็ลงตัวเนี้ย
เออ
อ๋อ
กี่รอบ
สามคืนแล้วเนี่ยตาทำเนี่ยดูตาโหลเหลดูนี่
โอ้โห
โอ้ยน่ะไม่ได้หลับได้นอนทำให้เอฟซีนี่แหละ
ใช้เวลาอย่างหนัก
เฮ้ มัน
ใช้เวลาอย่างนานเลย
เออ ไว้ไว้บริการ เอฟ ซี เนาะไหนๆก็เป็น เอฟ ซี กันแล้วเนาะ
ครับผม
แล้วก็อยากจะทำมันดี
เอา
เอฟ ซี ฝากความหวัง
นะ เออเขามีความหวัง
อ่าเอฟ ซีส่งโทรศัพท์มาหรือยังตา
มาแล้วนั่น
แล้ว เอฟ ซี อยากได้เบอร์ได้หรือยัง
ก็ยังไม่ได้บอกเขาบอกหลานไปแล้วบอกหลานบอกเขาไปอย่างเอาเอาบอกซะเลยตอนเนี้ย
บอกตอนนี้เลยตาเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เออ
เอานะ อ่า
เอาให้ถูกนะตา
ไม่ต้องเอาละละโอ้ยสมองตัด
เอาเอา จำได้แม่น
แม่นนะ
อืมนะวุ้ย
เอาโอเคครับเอาว่ามาเลยตา
เอานะศูนย์เก้าสอง สามห้าหนึ่งหนึ่งสองสามห้า
ขออีกรอบครับ
ศูนย์เก้าสองสามห้าหนึ่งหนึ่งสองสามห้าเด
อ๋อได้ได้แล้ว
อันนี้คือเบอร์โทร
เดะเลย
เด
อันนี้เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรนะครับไม่ใช่เลข
เอฟ ซี จากที่ไหนครับผมที่ซื้อให้
แล้ว เนี่ยพี่โลกบอกโอ้อย่างเงี้ยอยากเจอคนจริงใจอย่างนี้แหละ
โอ้โหเขา
ใจ
เขาส่งมาให้เลยใช่ไหมตา
ครับ
แล้วทีนี้เขาขอมาคือให้ตาทำหกตัว
ขอ หกหลักหกหลัก
คนนี้ใช่ไหม
ใช่คนนี้นะ
ตาก็เลยทำให้
ทำให้แล้วนี่ทำให้แล้ว
ส่วนสามตัวนี่คือจะไปปล่อยวันที่สามสิบ
สามสิบมาอีกทีหนึ่ง
โอ้ครับผม
นี่จะทำหกตัว เอฟ ซี เขา
โอ้โหหกตัวยิ่งเด็ด
อืม
หกตัวรางวัลที่หนึ่งเลยนะตา
เดะเลย
ถ้าไม่ถูกนั่นจึงว่าอื่นก็โดนคิดว่าเข้า ก็บอกอย่างนั้นก็บอกให้ทำหกตัวเนาะ
เออ
เขาไม่ได้บอกว่ารางวัลอะไรเนาะ
อืม
แล้วก็ทำมากี่ทีกี่ทีมก็เข้าเลขเนี่ย
ใช่ไหม
ตาก็เลยมั่นใจ เพราะตาไม่เคยทำเลย
เอา
รางวัลไหนก็ได้
อ่ามันต้องถูก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า
ไม่เอาแต่รางวัลที่หก
รางวัลที่หนึ่งมันมันมันใกล้เคียงนะเนี่ย ผมผมคำนวณจากงวดที่แล้วที่มันออกมานี่
เออ
มันทำไปทำมาก็เข้าเลขเนี้ย
ครับ
เนี่ยกลับไปทำมาก็เข้าเลขนี้ แล้วก็ว่าอยู่เอ้ย เอฟ ซี เอ้ยอย่าไปหลงคารมตะติดมากนะเดี๋ยวเอาใบเดียวเด้อ ยอมเสียเงินแปดสิบบาทเด้อ
เพราะว่าเพิ่งทำใช่ไหม
เนี่ยเพิ่งทำงวดแรกนี้ละ เขาขอร้องมาให้ทำให้หน่อย
ห้าสิบห้าสิบ
อืมห้าสิบห้าสิบ มันจะมีลูกเล่นมันกลับซ้ายกลับขวาอะไรก็เล่นอย่างนี้เอาเนอะไปหาซื้อเอาลอตเตอรี่ตอนนี้ยังมีขายอยู่หรอก เอาไม่เขียนอ่ะ เนี่ยไปเขียนไป
มาเดี๋ยวคัดลอกก่อนนะตา
ไปเขียนไปเขียนเออเออไปเขียน
ตาคุยกับ เอฟ ซี ก่อนเดี๋ยวผมไปคัดลอกก่อนนะ
เออไปคัดลอกมาเขียนตัวใหญ่ให้ เอฟ ซี เห็น
ครับ
เออ
ตาคุยกับ เอฟ ซี ไปเลยครับ
อืม เออจะเล่านี้จะเล่าบรรดามาสักเรื่องหนึ่งเออจะเล่า
เออเล่านิทาน
เมื่อหลังปีใหม่นี่แหละ
ครับ
ก็มี เอฟ ซี จากกรุงเทพนะ ก็อย่าไปเอ่ยชื่อแล้วมาทางมันเถอะมันมัน
ครับผม
มัน let it be ช่างมัน เออ ตาก็ทำคำนวณอยู่นะ มันงวดนะมันออกวันเสาร์นี่แหละจำได้ว่าออกวันเสาร์เพราะไม่งั้นตาไม่ให้เลขเจ็ดเข้าไป
ครับผม
มันออกอ่า บอกกับตาช่วยทำเลขให้หน่อย ทำทีไรมันก็ออกศูนย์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 อยู่นั่นน่ะโอ้ยมันไม่ออกแล้วหลานเลยอย่างนั้นหลานไม่ได้เบรกแล้ว โอ้ตาเอ้ย ให้ลูกหลานไปไปมีตังใช้มั่งนะว่านะเอาแค่สามตัวเองไม่ได้เอาเยอะ ตาคำนวณโอ้ยมันไม่หามันไม่ออกแล้วไอ้สามศูนย์ไอ้ศูนย์สามตัวเคยออกไหมเอ้า เคยออกไหม เอฟ ซี
เคยครับมันเคยครับ
เคยเลยแต่มันนานแล้วนะ ศูนย์สามตัวเนี่ย ตาก็ว่าโอ้ยมันไม่ออกแล้วหนูโอ้ยมันออกวันเสาร์เนาะแล้วก็เอากำลังวันลงเลยศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ้าหนูเอาเลขไปเนี่ยศูนย์ศูนย์เจ็ดตาให้ตรงๆ ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ เอ้าแล้วเกิดมันถูกแล้วตาไม่มีโทรศัพท์ไม่มีว่ะ เอาไม่มีก็เดี๋ยวหนูส่งมาที่บ้านได้ไหมบ้านเลขที่ตาอะไรมา บ้านเลขที่หนึ่งหมู่ห้าว่างั้น แล้วก็บอกเข้าไปเนี่ยบ้านที่หนึ่งหมู่ห้า ตำบลนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้ก็ว่าไป พอหวยออกทำไมรู้ไหมตาจะไปผูกคอตายที่ใต้ต้นไม้ว่ะ
เพราะอะไร
ทำไมล่ะ
มันออกไม่ตรงอ่ะ
<laughs>
โอ้ยใจแทบขาด
นึกว่าออกตรง
ทำไมรู้ไหม ไปผูกกับต้นไม้ว่ากะจะผูกคอตายนะ ไปผูกกับต้นไม้จะผูกเงื่อนตายไม้หักดูที่มันไม่มันไม่ใจกับตาเลยว่า ว่า
เสียดาย
เออแล้วก็บอกไอ้ตีกรุงเทพเด้อบอกกับตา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 ขอโทษเด้อที่บอกไม่ตรงอะนะ
ครับ
แล้วถามตาไม่ได้บอกออกเลขอะไรเอา
มันออกตัวไหน
ตาบอกศูนย์ศูนย์เจ็ด
อืมมันออกอะไรตา
นะ แล้วก็บ้านเลขที่หนึ่งห้า
มันออกอะไรคนนั้น
มันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งอ่ะไม่รู้
มันถูกแล้วตา
ไม่รู้ก็ตาบอกไม่ถูกก็ตาบอกศูนย์ศูนย์เจ็ดมันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์อ่ะ
โอ้
บ้านเลขที่หนึ่งห้ามันออกห้าหนึ่งวันนั้นออกเต็มเต็มทั้งล่างทั้งบน
เอา โอ้
แล้วก็ขอโทษ เอฟ ซี เด้อขอโทษ เอฟ ซี ที่บอกไม่ถูกเด้อไม่ส่งไม่ได้ว่าอะไรหรอกไม่ได้ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
พูดใหม่คือใหม่
เนอะ เออ ทำมาแล้วทำมาแล้วก็ไปไม่ว่า
เรื่องเล่าสู่กันฟัง เรื่องเล่าเรื่องเล่า
อืมเรื่องเล่าสู่กันฟัง
อันนี้เป็นเรื่องเล่าเนาะ
อืมเรื่องเรื่องเรื่องโม้จะติดขี้โม้ขี้ไฟก็บอก เนาะ
แต่ก็ออกตรงๆเลย
คุยได้ทั้งวันน่ะ
คุยได้ทั้งวัน
เข้าเต็มๆเลย
เบอร์เบอร์โทรของคุณตาอะไรนะคะ
อ่าศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอ
สามห้าหนึ่งหนึ่งสองสามห้า
สามห้าหนึ่ง
เลขเลขเลข
หนึ่งสองสามห้า
เออเลขเลขโทรศัพท์ตามไม่ใช่ไม่ใช่เลขเลขเลขเบอร์เด้อไม่ใช่
เลขสวย
<laughs> เลขสี่ เลขโทรศัพท์อืม
สามห้าหนึ่ง
หนึ่งสองสามห้า
หนึ่งสองสามห้า
อืม
วันนี้ จะให้หกตัว
เออจะให้เขาเขาให้มาเนาะก็ให้มาทำก็ทำให้แล้วเนาะ ทำให้แล้วก็ไปลองดูห้าสิบห้าสิบไม่แน่ใจ
อืม
เพราะมันทำทีแรกนะ มันทำทีแรก
โอ้รางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ
พร้อมหรือยัง
เดี๋ยวขอคัดลอกแป๊บหนึ่งตา
แล้วก็ เออ แล้วก็เผอิญว่า เราก็ไม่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 ได้คิดว่าเขาเขาเขาจะส่งมาหรอกนะ
ครับ
ที่ส่งเลขที่เลขอะไรไป
อืม
หายจ้อยคนกรุงเทพ
อืม
ไม่ใจกระติดเลยว่า
โอ้ไม่เห็นจะเสร็จเนาะไม่ใจเลย
อืม เห็นตาติดไม่รอหรือไงคนบ้านนอกก็รอได้นะว่า
เออ
นั่น แล้วตาถูกบอกถูกไหมก็ตาบอกไม่ถูกจริงๆนะเราตาบอกเข้าไปศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับมันออกอ่ะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์
โอ้โห
ตัวกลับ
วันเสาร์ด้วย
ออกตัวกลับเนาะ
เออไม่วันเสาร์ด้วยวันนั้นนะตานึกไม่ออกมันออกตาทำได้ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะ
อืม
ศูนย์สามตัว มันออกวันเสาร์โอ้ต้องกำลังวันเลยเว้ยเสาร์มันก็ต้องเจ็ดใช่ไหม
ครับ
เราก็เอาศูนย์ศูนย์เจ็ดใส่ไปเลยนึกถึงไอ้เจมบอลอะไรช่องอะไรแม็กแม็กกันนะ ก็เลยเอาเอาเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดไปแล้วเออ
พยักลายศูนย์ศูนย์
วันนั้นนะจำได้ออกวันเสาร์ไม่งั้นตามมาให้เลยเจ็ดไปหรอก เออออกอะไรรู้ไหมเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งเต็ม อุ้ยหน่อ ทำไมปาก
เป็นไปได้ยังไง
ทำไมปากมันอย่างนั้นวะฮะพาจน ทำให้เขารวยเราโจรว่ะ
ตาพาไป
อืม
งวดนี้มั่นใจหรือยังตาหกตัวนี้มั่นใจไหม
หกตัวมั่นใจไหม
เอาก็บอกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่งทำทีแรกว่า ก็ เอฟ ซี เขาขอร้องมาว่าเออทำให้หน่อย เออทำให้หน่อยเอาทำก็ทำแล้วทำไปสอง choice ด้วย
เออ
เออทำซ้าย ขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาเดี๋ยวออกมาสองเฟสสอง choice ไปสอง choice อืม ก็เลยว่าเออ ทำแล้วนะห้าสิบห้าสิบลองนะ
เอาเดี๋ยว
ลองเสี่ยงดู
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเลขหกตัวนะครับ
รางวัลที่หนึ่งไม่โดนรางวัลที่ห้าที่สี่ที่สามมันต้องโดน
ครับ
มันต้องโดนเข้ารางวัลหนึ่งอะ
วันนี้สิไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
หนาก็รีบไปหานะ ก็รีบไปหาเพราะมันตอนเนี้ยมัน
มันจะหายากไหมเนี่ยหกตัวเนี่ยตา
ไม่ใช่เอาก็ตอนเนี้ยมันกำลังหาได้อยู่กลัวแม่ค้ามันรู้เข้า <laughs> มันจะล็อกไว้อะสิ ปัญหาตรงนี้แหละ ถึงไม่อยากจะบอกไง
อื
อยากจะโทรคุยกับ
ม
เอฟ ซี จะบอกเลข เอฟ ซี เข้าไปแต่ที่ว่ามันก็ไม่ได้เนาะ เอฟ ซี เราเยอะเรา
ใช่
ครับ
ก็ต้องบอกสู้ๆกันไปแล้วแหละ
ครับให้ได้เท่าๆกัน
จะลำเอียงได้ไงเออต้องให้เท่ากัน
ครับ
เออต้องให้เท่ากันไม่ได้
ตานี่เป็นคนยุติธรรม
ตาตาไม่เคยโดนเอียงซ้ายเอียงขวานะตาเดินตรงๆ
ไลฟ์สดไปมันจะไปคัด
ครับ
อาร์ตอาร์ตอย่างนี้แหละ
ลอกลิงก์เอาวิดีโอออกมา
อืมแน่นอนชัวร์
แน่นอน ดูแต่ทรงผม
ก็ได้สองช็อต
โอ้ ยเนาะ
หล่อ
ขนขน
<laughs>
อ่ะ
นะ
คุยต่อคุยต่อตาคุยต่อ
เออเออ
เดี๋ยวขอคัดลอกแป๊บนึง
กำลังคัดลอกอยู่ครับ
กำลังคัดลอกอยู่
อ่ะ จอจออยู่
โมโมต่อตา
เออ ที่คุย
เออคุย
เลย
ตู
โมต่อเท้า
พ่อพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเหลือน้อยขี้คุยว่ะ เออแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเออคุยจ้ะ หมอดู
หมูต่อ
อ่าโมต่อ หมอดูวันนั้นไปดูหมอ โอ้ยอยู่ที่มือตานี่เนาะ มีจะทับมาหาเนี่ยทำไมทำไมทำไมไม่แบ่งให้ให้ให้หมอหมอมั่งว่า มาดูมือตานี่ ดูนี่นี่มีจะตับมาหาเงินทองมันดำกองที่เท้าเลยนี่เด็กของตาเนี่ยว่า
โอ
โอ้้
ปาปันนั้นที่หมออีหลีว่านะ <laughs> ก็ว่างั้นคนอีสานเนาะเออ แล้วก็บอกว่า ลาบคนที่จะให้ลาบตานะ เป็นผู้หญิงพิการเป็นหญิงพิการ จะเป็นเด็กเป็น คนหนุ่มคนสาวคนผู้เฒ่าอะไรแล้วแต่แต่เป็นผู้หญิงเป็นหญิงพิการแต่เป็นพิการ จะพิการตาพิการขาพิการอะไรก็ช่าง ให้ไปซื้อไปซื้อจะได้ลาบกับไอ้หญิงคนนั้นเขาว่างั้น เออวันนั้นก็เลยหยิบให้ไปเจอเนาะ
ครับ
ค่ะ
ไปเจอที่วัดอะไรว่าวัดสิริพรมา
อืม
ไปเจอเนี่ยคนขายลอตเตอรี่
ครับผม
เออพิการขานี่ไงไม่รู้นะมีใบพิการอยู่เขาว่าพิการจริงหนูไม่ได้แกล้งเรียกหนูเลยนะว่า <laughs> หนูไม่ได้พิการว่าเออ <laughs> ก็เลย โอ้ยเนาะเออเดี๋ยวให้ลาบเบิกทรัพย์สักใบเถอะว่าแล้วก็ไปหยิบมา
ครับ
ไปหยิบมา แต่อันนี้เป็นตัวกลับ มันไม่มีตัวตรงไม่มีแล้วได้ตัวกลับมาให้เบิกทรัพย์ปั๊บคู่นึง
อืม
นั่นแหละเป็นตัวกลับ
ส่วนเลขสามตัวนี่จะปล่อยวันไหนนะตา
สามสิบมาเลย
สามสิบยังเหมือนเดิมนะตาเนาะ
มันเหมือนเดิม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 แต่อันนี้จะต่อยไอ้รับบอททำทำไอ้ไอ้หกตัวได้ไงจะให้ เอฟ ซี ก็ จะให้จะให้เขาเฉพาะเลยกันไม่ได้
เพราะว่าตอนนี้เก็บทรงไม่อยู่แล้ว
ไม่ได้แล้วโอ้โหทั่วประเทศ
ตอนนี้ตาเก็บทรงไม่อยู่
ไม่ไหว
อยากปล่อยแล้ว
อยากปล่อยแล้วไปเถอะมันมันบึบหมับว่ะ
มันเป็นยังไงตา
มันอยู่แล้วมันคันไม้คันมือโอ้ยอยากจะโทรก็มีเบอร์โทรว่าจะบอกเขา
เออ โอ
เลย้เลิกแล้วจะจะเอาสามตัวไง
ตอนแรกว่าจะให้เขาก่อน
เออ
ทีนี้เบอร์โทรไม่มี ติดต่อเขาไม่ได้ ก็รู้กันพร้อมกันนี่แหล้วตาเนาะ
โอ้ถึงจะเอาไปที่ไหน ทั้งประเทศเดี๋ยวละไป
ถึงว่าเรียกหาทางช่องด่วนเลยเนาะตาเนาะโทรหาทีมงานตั้งแต่ตีไหนเนี่ย
อืม โอ้ตั้งมาวานเนี่ยแล้ว
เมื่อวานแล้ว
เออไปไหนกันหมดว่าตาหมุบหมับแย่แล้วเฮ้ย
มุมหมับคือ
มุนมุนหงิดอ่ะ
หงุดหงิด
มุนหงิดนี่
อยากออก
เหมือนเหมือนไก่ปวดท้องไข่นี่ใช่ไหม
มือพอเห็นเนี่ยแล้วยกมือซ้ายเนี่ยแล้วก็พูดมันหลังแหวนแล้ว
หลังแหวน
เห็นใครนะ
เออแล้วก็ขวาประกบขอโทษขออภัยไม่ได้ติดกันไม่มีไม่มีเจตนาจะทำร้ายแล้วครับคุณมันคุณอำนวยว่างั้น
หลังแหวน หลังแหวน
เออหลังแหวนไปเลยซ้ายไปพูดเนี่ยขวาประกบ ยกมือไหว้
โอ้โห
ตอนแรกว่าจะหลังแหวน
เออหลังแหวนอะไร
อ่า
เอาแหวนให้เขาดูไง
อ่า
เห็นไหมแหวนนี่ว่าคุณยึดมาพูดพูด ประกบเลยยกมือไหว้ จบอืม เออ
อย่างเงียบตาอย่างเงียบ
เอา ทำไมล่ะ
อยากอยากฟังนิทานจากตา
เอา จะจะใจโอนิทานเลย
เออ
จะได้
ไอ้ที่ว่าเอาเงินมากองตรงเท้าเนี่ยนะตา
ว่า หมอดูหมอดู
เหรอ
เออ
อ๋อ
หมอดูเขาว่างั้น
ครับ
เอาจะมีอะไรไหมมีอะไรไหมถามมาถามมาตาจะบอกให้
ตาฝันดีไหมตา
เอาเรื่องฝันอีกแล้ว
อืม
พักนี้ฝันเมื่อคืนมันเมื่อคืนนี้ตีสองที่ไม่นอนเลย
ทำไมตา
ทำเรียกทีละ
อ๋อทำดิ
บืบมา จะโทรไปบอกเขายังไงวะว่าถ้าบอกคนเดียวแล้ว เอฟ ซี ทั้งประเทศก็จะว่าเอาแต่ว่า
คันแค้วอยากบอก
ลำเอียงเออ
ลำเอียงแล้วนะต้องบวกหมดแล้วนะตา
เออจะหาว่าลำเอียงเราก็เดินตรงอยู่นะไม่เคยเดินเดินเอียงสักทีวะ แล้วก็เลย บอกก็บอกทั่วประเทศไปให้เขารู้ไปให้เขาจะไปหาซื้อกัน
วันนี้เขียนให้ทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
ให้ประเทศไปเข้าไปหาซื้อมันกำลังตอนนี้กำลังหาซื้อได้อยู่
ครับ
แต่จะแม่ค้ามันจะล็อกก่อนที่ <laughs> ปัญหาตอนนี้ละทำไมรู้อ่ะ
โอ้โหหก หกตัว
โอ้ตัวเนาะ
วันนี้ มีกี่มีกี่ชุดครับ
มีสองชุด
คุณตา สองชุดหกตัว
เนี่ยซ้ายขวาล่างบนอะไรเนี่ยออกมาสองช้อยเลย ตามมาสองช้อย
มีสองชุดเนาะ
เต็มเต็ม
ตา
อืม
รู้ตัวหรือเปล่าว่าดังขนาดนี้
ฮะดังจริงอ่ะ
ขนาดนี้ดังตาก็ตาตาเหมือนดาราเลยตอนนี้
จริงอ่ะ
โอ้
ตัว ทำยังไงนี่จะทำยังไง
ไม่ต้องทำยังไงแล้วเพราะคนมันจะดัง
มันมันมันดังแล้วไม่รู้ทำไงเนาะ
คนมันจะดังทำยังไงก็ดัง
เออ เออใช่
เอา
ตีเอา
ตอนนี้เขาคัดลอกถึงประเทศไหนกันแล้วยังไม่เสร็จเลย
เอานะมามามาตาจะบอกสักทีว่า
อยากคันคันแล้ว
บูยไม่มีแขวมันก็คันเหงือกนะคันเหงือก
คันแค้วคันแค้วแล้ว
คันเหงือกโอ้โห
เออคันเหงือก ไม่มีแขวเนาะ คันเหงือกแย่แล้วมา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 โอ้
คันเหงือกแล้ว ไหนไหนอยู่ไหนล่ะที่นี้
เดี๋ยวคัดลอกเสร็จหรือยังมันมันมันมีหลายคนนะครับผมแป๊บนึงครับตา
เดี๋ยวเดี๋ยว คัดลอกยังมาเสร็จเลย อืม
อืม
เขาเอาไปจับลอตเตอรี่ก่อนนะ
ไม่ใช่เขาวิ่งไปจับลอตเตอรี่แล้วเหรอตา
เออน่าสงสัยนั่นไหนไหม
อืม
ทีมงานก็เลยจะไม่ได้
ไม่ใช่ว่ากลัวกลัวแม่ค้าพอมันเห็นปั๊บ
เออ
มันจะล็อกเอาไว้ จากแปดแปดสิบบาทเป็นร้อยแปดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะเออมันเป็นตำราแบบนั้นนะโกงราคาว่า
โกงราคา
ได้หกตัวมาแล้วก็เลยอยากบอก
เดี๋ยวต้องถามความมั่นใจก่อนมั่นใจเท่าไหร่นะ
โอ้ยห้าสิบบาทครั้งแรกก็บอกอยู่
แล้วเขาจะไปล็อกทำไมล่ะตา
เออเขาขอร้องอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เผื่อเผื่อมันทำไงอ่ะเกิดมันปังมาทำไง
เอาได้หรือยัง
โอ้เผื่อมันเข้าหกตัว
ดูได้หรือยังคุณตา
ถ้ามันปังขึ้นมาทำไง
เออ
เออ
จุ่มเอาไว้นั่นละเอาไว้
แต่ว่างวดที่แล้วก็เข้าไม่ใช่เหรอตา
เอาของใครเสร็จแล้ว
เข้าเข้า
อันนั้นสีแดง
บ้างแล้วครับเอาเลยครับผม
เอาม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 า
นั่นก็ได้ครับเออโอ้ยรอตั้งนาน
ได้ไหม เออเอาเบอร์โทรบอกมาด้วยโอเคได้เลย
เอาเบอร์โทร
อันนี้อันนี้มันเป็นให้ใจซื้อลอตเตอรี่ดูกันนะ
เออ
เอฟ ซี ให้ไปซื้อลอตเตอรี่นี่ปัจจุบันกำลังกำลังมีขายอยู่หรอกมันยังไม่หมดหรอก ไปหาซื้อ ตัวหน้าตัวนี้จะพูดแต่ก่อนอย่าเพิ่งบอก ตัวหน้าตัวนี้มันมันบิ้นได้ ตัวหน้าเนี่ย ห้ามันห้าเป็นหกหกเป็นห้าก็ได้ห้าเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นห้ามันดิ้นได้ตัวหน้า แต่ตัวหลังชัวร์ แต่ตัวหลังชัวร์แน่นอนเอาหรือยัง
เอาหมุนเลยคุณตา
รอตั้งนานแล้วตา
เอายังเอาไม่ใช่โอ้ยเราก็นึกว่าอาหารไปแล้วนะ
โอ้ยคุณตานี่มุกเยอะเว้ย
อ้าว โทรศัพท์อีกต่างหาก นี่หน้ารอๆเบอร์นี้นะ เห็นไหม
มีเบอร์โทรให้ด้วย
นั่นนั่นเห็นไหม
ซูมหน่อย
ตา
เอา
ตาซูม
ตา
นิ่งๆ
หน่อย
อ่านเบอร์โทรให้ฟังหน่อย
อ่าอ่าเบอร์โทรนะ ศูนย์เก้าสอง สามห้าหนึ่ง หนึ่งสองสามห้าสัมมกรมาแน่วันนี้
นิ่ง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 
นิ่งๆครับตา
ได้เบอร์โทรแล้ว
นิ่ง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 ครับนิ่งนิ่ง
ได้เบอร์โทรแล้วสัมมกรมาถึงแน่มันก็ดูฮะ
คุณตาอย่าติงคิงนะอย่าติงคิง
ไปฝั่งนั้นไปฝั่งนั้นแล้วค่อยโค้งมา
เงียบไว้ตา
อืมตาอย่าว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งไป
อย่าติงคิง
เจ้านุ่งเจ้านี่เรียบร้อย
เอานิ่งๆก่อนครับ
หยุด
ตาติดข้าเจอแกแล้วว่า
หยุดค่ะหยุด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 
ข้าเจอแกแล้วแกอยู่ไหนเบอร์โทรได้
เอาแคปหน้าจอ
เอฟ ซีซูมดูเลยนะครับผม
แล้ว อ่าอ่าอ่า
ซูมดู
เดี๋ยว
นี่หลักหกตัวนี่
เองได้นะครับ
จัง
เอฟ ซี ผู้โลก
มันเลี่ยมแล้ว
เอาสีแดงไหม
เอาสีแดงไหมเอา
ไม่เห็น
เอาเออ
สีแดงไหมตา
สีแดงเปลี่ยนไหมจ้า
มันมองไม่ค่อยเห็นเลยเอาใหม่
เออมองไม่เห็นเอา
อืมเอาสีแดงเอาสีแดงอืม
เอาเอาเอา เอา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 ใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
อืม
เออเออเอา เอาให้ชัดๆกล้องเอา
เอานิ่งไว้ก่อนครับนิ่งนิ่งก่อน
นิ่งก่อนตา
เอานี่ก่อนนะเอานี่ก่อนนะเอาเอาเอา
ตาเอาวางใส่หน้าเอิกไว้
มันต้องเอาหน้า
อย่าหอนอย่าหอน
หน้าอกหน้าอกวันนะ
รอๆด้วยมันต้องเอาหน้ารอๆด้วยใช่ไหม
โอ้ย
คันเหงือกแก้แล้วนี่
ถ้าออกหน้าเราด้วยเด้อ
อืม
เอาใส่หน้าเอกไว้เด้อ
อืม
ใส่หน้าเอิกไว้เด้อ
เนี่ย
ใส่หน้าอกไว้
นะ
อ่า
อืม
หาพี่น้องแคปหน้าจอครับอยู่ที่หน้าเอกเนี่ย
ไม่ต้องบอกว่าตาทำไมวันนี้ไม่ทำมือทำไมทำไม่ได้ห้ามใบ
ทำไม่ได้
ก็ห้ามใบ
เอาแคปหน้าจอนะครับพี่น้อง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อืม
เอาเอาทำไมฟิวแล้ว
ตาอ่านหน่อยตาเอฟ ซีมองไม่เห็น
อ่านเลขอะไรอะไร
บางบางท่าน ตัวเลขอะครับ
ตัวเลขใช่ไหม
ครับ
ห้าศูนย์หกสามเก้าสาม ตัวหน้าดิ้นได้นะ มันจะหกศูนย์ห้าก็ได้ ฮะห้าหกศูนย์ก็ได้เนี่ยมันดิ้นได้ไปเลือกเอาไปเจอลอตเตอรี่ใกล้ๆเคียงเอาโลดแต่ตัวหลังสามเก้าสามเดะ
ตาหยิบให้แล้วนะ
เดะ
นะ
หกสี่สามสี่เนาะวันนั้นน่ะ
และอีก choice หนึ่ง อีก choice หนึ่ง ห้าเจ็ดหก สามหกสี่นี่ ตัวเด่นนะ ตัวรองสามหกสองนะ นี่นี่นี่ห้าเจ็ดหกสามหกสี่ choice ที่สอง เอายัง
ช้อยแรกอะไร
เอาละครับ
เอาหมุนครับ
นะคะ
choice แรกห้าศูนย์หกสามเก้าสาม choice ที่สองห้าเจ็ดหกสามหกสี่
เดะไหมครับ
เดะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตาหันมาค่ะ
หานิ่งๆครับคุณโอ้คุณตาผมไม่ทันเลย
แคปไว้จอได้เลยนะคะ
เอาตานิ่งเอา stop หยุดเออเอาหยุด
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวหยุด
เอา
เอา stop stop
เอาพี่น้องแคปหน้าจอ
เอาทั้งคุณก่อน
เดี๋ยวคุณตาจะบอก let it be โอเค
อืม
let it be
Let it be
let it be โอเค
อืม เออ
เอาพี่น้อง
it will be okay โอเค
แคปหน้าจอเลยนะครับ
โอเค
Birthday วันดีมากๆวันนี้
เข้าใจ
โอเค it's nice
วัน วันออกหกหลักเนาะวันเนี้ยวันดีมากๆวันอะไรวันนี้
วันพุธ วันนี้วันอาพุธ
วันพุธค่ะ
วันพุธโอ้ใช่ใช่ใช่
นิ่งนิ่งก่อนตาขอซูมก่อนตาแป๊บหนึ่ง
วันดีตรงกลาง
เอฟ ซี มองไม่เห็น
เอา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 บอกไปแล้วก็จดเอาอ่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเค โอเค
ไม่เอาแป๊บเจ็บ
ขอขอตาทางนี้ค่ะ
เออ แป๊บเจ็บ สักครู่นึงก็ว่าไปเอาแป๊บนึงว่า
อ่า รอสักครู่นะคะ
พอยัง
อ่า
โอ้ยเมื่อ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 ยมือเลย
ทางนี้
เดี๋ยว
คนดังซะละตาย
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะหาว่าใบ้หวยอีกยกมือน่ะ มันจะมาเรื่องอีกกลางคืนน่ะ หรือ เมื่อคืนนี้หมาหอนทั้งคืนเลยถึงไม่มาเราก็นึกว่ามันมาอีกแล้วอ่ะ
หันหน้าหล่อๆหน่อยค่ะ
ไอ้นักเลง
อย่าพึ่ง
ไปทางนู้นเลยตาเออ
เอาเอาเอา เอาเอาเอา อันนี้เป็นงวดแรกนะตาคุยไปด้วยนะ อันนี้เป็นงวดแรกที่ทำเอองวดแรกไม่ไม่เคยทำ
หกตัวนี้งวดแรก
ให้หกตัวคืองวดแรก
มาตราห้าสิบห้าสิบ
ให้หกตัวคืองวดแรก
อ่าแต่มัน
งวดที่แล้วเข้าสามตัวค่ะ
แต่แบบมันไม่ถูกที่ที่หนึ่งก็ไม่ว่ากันนะมันอาจจะถูกข้างลงข้างล่างก็ได้นะห้ารางวัลที่ห้ารางวัลที่สี่ที่สามที่สองอะไรอาจจะเข้าได้
มันสวยอยู่ในนี้แหละ
อ่า นี่ละ เออก็รีบไปหาซื้อนะมันมันกำลังมีตอนเนี้ยมันยังหาซื้อได้อยู่ มันยังไม่ยังไม่ยังไม่ไปแต่ไอ้สามตัวชัดชัดชัดนั่น วันที่สามสิบมาเอานี่นี่
วันที่สามสิบชัด
นี่ทดลองทดลองทำหกตัวก่อนเออ
ดีไหมตา
ฮะเดะเดะเดะโอเค
ดีไหมครับ
ๆชอบคำนี้แหละ
พร้อมยัง เดะเดะ
เดะไหมคุณตา
ค่ะ
เดะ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  ห้าสิบห้าสิบเพราะมันทำเพิ่งทำหัวแรกเนาะ แต่ว่าทำทีทีมก็เอาเรื่องเนี้ย โอเคนะ
ค่ะ
ครับผม
โอเคนะโอเคโอเคอ่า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 เก็บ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 
ยังตา ตาเพิ่งมา ดูให้
อ่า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 
เดะเลยใช่ไหมคุณตา
อ่าเดะเดะ
อันนี้จะมีอีกไหมตานี่
เดี๋ยวต้องลองทำดูก่อนถ้ามันเข้าจะบอกอีกทีหนึ่ง
ตาจับนิ่งๆหนูไม่เห็นเลย
เออ อันนี้มันเข้าทำไงก็เข้าเนี่ยทำทำงวดเนี้ย
อืม
ที่จับจำได้นะ มันใช่หรือเปล่าไอ้หลานอาร์ตสองสี่ห้า สามสองสี่ใช่ไหม
ครับ
ตาว่าใช่นะ สองสี่
เมื่อที่แล้วใช่ไหมตา
สองสี่ห้าสามสองสี่
อ๋อ งวดที่แล้ว
อืมเป็นเดะแล้วว่ะ
ใช่ไหม
เดะเลย
เอางวดงวดที่แล้วมาครบหกตัวเลยเห
ใช่ไหม
โอเคครับ
รอ
อ่า
ลง
ใช่
ไปครับ
ว้า
ใช่
โอ้สุดยอดมากเลย
ตา
ครบหกตัวแต่ว่ามันกลับกันอยู่
ขอดีๆนะนี่
มันสลับกันอยู่
ว่า
อืม
ขอเด็ดๆ
ดีๆ
โอ้
นะตา
ขอเดะเลยนะตาเอามันเลย
มายกมายกมือเด้อวันนี้
เอ้าทำไม
รอบที่แล้วตาได้มาครบหกตัวนะคะทุกคน
เดี๋ยวก็หาให้ใบหวยอีกว่าเฮ้ย
อืมอืมอืม
แล้วถ่ายแบบไหนก็ได้อย่าใบ
เลขท้ายคือสามสองสี่
ห้ามยกมือ
ร้าน
นะห้ามทำอะไร
ร้านแล้วบ่ให้
นี่นี่นิ้วเดียวไม่ได้เลย
ทั้งนั้น ไม่ได้ละ
รัฐบาลค่ะ
เท่ากับใบหวย
ตัวไหนเด้ๆตา
อะไรล่ะ
หกตัว
ตัวไหน
อะไรเยอะๆก็สามตัวยังไม่ให้ก็บอกอยู่เฮ้ย
สามตัววันที่สามสิบ
สองตัวมีไหมครับ
สองตัว
นะคะ
สองตัวก็บอกไปแล้วไงสามเก้าบวกลบสองก็บอกอยู่
เด้ๆ สามเก้าบวกลบสอง
น่ะ
คืออะไร
เป็นเท่าไหร่ละตามึนตึ๊บ
เอ้า ดู โอ้ยเนาะแกล้งปึ๊กกันจริงๆเลยว่ะ
ปึ๊กจริง
คิดไม่ออกเลย
คิดไม่ออกให้เหมือนตา
บวกไม่ขึ้นลบมาลง ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
เป็น เป็น
เท่ากับเท่ากับ
เท่ากับ
เท่ากับ
สามเก้าสี่หนึ่งสามเจ็ด
เด้ไหมครับ
สามเก้าสี่หนึ่งสาม
อืม
เด้ไหมครับ
เจ็ด
ตาวะตาว่าชัวร์เลยแน่นอน
เด๊ะ
เด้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 
ถูกไหมล่ะตา
ไม่ถูกก็เดี๋ยวก็อยู่กันไม่ได้แถวนี้ก็ดูฮะ <laughs> มึงเอ้ยไม่รู้ละกี่เท้าก็ได้มัน
ต้องให้ถูกใช่ไหม
ถูกต้องให้ถูกต้องเอาให้ถูกให้ได้
เออ
ห้ามบอกสถานที่นะ
ไม่ได้ไม่ได้แล้วเออบอกไม่ได้นะ เนี่ยเจ้านี่มันเห็นแล้วนี่นี่ทั้งเบอร์โทรด้วยบ้าแต่มันจะตามมาหาอยู่นี่
ต้องถูกอย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหม
สมปงสมปกร นะต้องถูกต้องให้ถูก
เนี่ยโอ้ตกน้ำ
อืม
ต้องเดะ
ต้องเดะเลยต้องให้ถูกไปแล้ว เพราะมันทำกี่ทีมันก็ออกเนี่ย
ต้องให้ ครับ
มันทำออกอย่างนี้นะ
ครับ
สามเก้าสอง เนี่ยทำกี่ทีมันก็ออกสามเก้าสองไอ้ตัวสองเนี่ยตัวบวกลบ
สามเก้าสอง
นี่สามเก้าแล้วก็บวกลบสอง อืม
นี่ไหมครับ
เดะ
ทำกี่ทีก็ออก
เออ
ไม่ออกไม่ได้
ทำกี่ทีก็ออกนั่นแหละ
กี่คืนตาทำเนี่ย
นี่คืนที่สามมานี่ นี่คืนที่สาม
ตรงกันทั้งสามคืนเลยอะตา
มือโอ้ยเมื่อยนี่นั่งจนตะคริวกินราคานี่
อืม
นั่งกระโต๊ะนานเนี่ยเลือดมันนั่นน่ะ
อืม
ตะคริวกินเลยเอ้ย เออ
สามตัว สามตัวกี่งวดติดนะตา
โอ้ยเนาะ ตั้งแต่อ่ะ สามเก้าสองนะ
อืม
แล้วก็สามห้าสองนี่ไง
อืม
แล้วก็สองสี่หกนี่โอ้โหเดะเลยไอ้หลานมันมาเอา
โอ้
โอ้
สามตัวทั้งนั้นเลยค่ะ
เก้าหนึ่ง อ่าสองสี่หกเก้าหนึ่ง แล้วออกไอ้นี่นะออกอันหน้าออกหลังข้างล่างด้วยเนี่ยนะทั้งหมดเลย หนึ่งสองหกหนึ่งหกเก้าเดะเดะ
เด้เด้
เด๊ะๆทั้งนั้นเลย
สี่ตัวเออเดะเดะ
งวดจะมานี่ด้วยครับ
ไม่มาเอาหลานมันมาเอา
งวดนี้อะไรนะคุณตาที่เด๊ะ
เอากับอะไรสามตัวยังไม่ออก
เอาสองตัวไปก่อน เอาสองตัวไปก่อน
เอาสองตัวนั่นน่ะตาให้สามเก้าบวกลบสอง
เท่ากับ
อืม
เท่ากับอะไรครับ
เอาปึ๊กแล้ว
เดะเดะ
เออเดี๋ยวเด็กก็สามเก้าสี่หนึ่งสามเจ็ดนี่ไง
ขอบคุณค่
เด๊ะๆ
บวกขึ้นบวกลง
ะ
มาแน่เด้เด้
อืม
เดี๋ยวขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะทุก
หนึ่งสิงหาคม
โอเค
คน
ไม่ได้โม้
ไม่เดี๋ยวโม้คุยหน่อย